เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะ หนาวมากโรงเรียนค่ะ นักเรียนก็ มีนักเรียนอนุบาลที่พ่อแม่บางคนมารับกลับแล้วก็ป.1 นะคะ นี่ไปดูวิวข้างนอกนะคะ นู่นทะลุไปถึงตรงนู้นได้เนาะ นี่ค่ะท้องฟ้า ตรงฝั่งนี้ท้องฟ้าเปิดนะคะ อันนี้เสียงค่อยหน่อย <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นพักเที่ยง นี่ห้องน้ำก็ต้องมีไฮซุงนะคะต้องเปิดหน่อย ถามว่า คนเยอรมันอยู่ยังไงในการตากเสื้อผ้านะคะปิดซะหน่อยอันบ้านเราก็จะมีเครื่องอบแบบนี้นะคะนี่ค่ะก็จะเปิดฝาแล้วก็อบ นะคะเอาเสื้อผ้าเข้าไปเครื่องอบจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ รุ่นใหม่เขาจะมีแยกน้ำนะคะแยกน้ำแยกน้ำแยกเนื้อนี่น้ำที่เก็บน้ำสามารถถอดออกทิ้งได้นะคะ ห้องนอนห้องนอนห้องนอน เป็นชั้นๆเป็นตึกคอนโดค่ะนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสวนนิดนึงทางเดินออกไปถนนใหญ่นะคะ ห้องนอนก็จะเป็นประมาณนี่คือเตียงนอนแล้วก็จะมี หน้าต่างสามารถมองวิวข้างนอกได้ค่ะ ซึ่งข้างนอกก็มองเห็นเราได้นะคะก็เลยต้องมีผ้าม่านค่ะ <laughs> ปิดผ้าม่านค่ะ แล้วก็ข้างนอกมีเชลซีนะคะเป็นประตูม้วนเหมือนบ้านเรานี่แหละค่ะ นะคะก็เปิดให้สูงให้สูงก็คือเครื่องทำความร้อนในห้องนอนก็ต้องมีนะคะห้องนอนห้องครัว แต่ก่อนนี้ห้องครัวมีค่ะ มาจากพาดูชเน่ครั้งแรก ในเยอรมัน นี่จ้า เห็นกันไหม ยาดามานิกโซฟีนนี่ไง เห็นไหมจ๊ะ นี่ชเน่ลอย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 เดี๋ยวเอาลงตรงนี้จะได้มองเห็นนะเห็นไหมจ๊ะ หิมะตัวเป็นๆ แต่ว่าอากาศหนาวอยู่ นี่นี่นี่ มาดูจ้าหิมะหิมะหิมะ ไม่เยอะนะคะนี่มันยังไม่เยอะดูสิวันนี้เขาบอกว่าให้ระวังจะมีไอซ์บนถนนผลปรากฏว่าไม่มีน้ำแข็งจ้ะแต่เป็น หิมะหิมะ หิมะหิมะลง ที่บุ๊กนี่ไม่เคยมีหิมะมาก่อนเด้อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองนี่นางจะเป็นแผ่นแผ่นแผ่นนะคะเดี๋ยวหาอันใหญ่ๆนางจะเป็นแผ่นๆลงมานะคะแล้วก็คล้ายๆก้อนน้ำแข็งที่น้ำแข็งใสอะว่างั้นเถอะจะเป็นน้ำแข็งใสนี่นางจะเป็นคล้ายๆเป็นแผ่นแหมอยากให้เห็นกับตาตัวเอง เดี๋ยวลองก่อนว่ามันจะลงมาตรงมือพี่ไหม นี่ค่ะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่อันนี้ก็ขาถอยมาหน่อยนึงจะได้เห็นง่ายๆเนาะ นางจะลงมาไม่เท่ากันนะคะเป็นแผ่นเล็กแผ่นใหญ่เดี๋ยวเอามือลองให้นางล่วงมาที่มือดีกว่า จะได้เห็นชัดชัดชัด นางก็จะลอยมาเรื่อยเป็นตามอารมณ์ของนางค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ลงมือแฮะ ลอยมาแน่นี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 ่อ้าวให้เห็นชัดๆจ้า เห็นไหมนี่คือหิมะ นี่ ต้องให้เห็น ต้องให้เห็นกับนี่สีดำๆเนี่ยนี่คือหิมะนะจ๊ะดู หิมะโตเป็นๆก็จะเป็นน้ำแข็งแล้วนางก็จะละลายไปนะจ๊ะนี่นางเริ่มละลายแล้ว <laughs> เพราะว่าความร้อนภายในบ้านมันไอร้อนมันก็เลยทำให้นางละลายเร็ว แล้วก็ ไอร้อนในถนนนะมันก็ทำให้ร่วงลงมามันก็จะหายอย่างทันทีทันใดนะคะ แต่ถ้านางตกบนรถจะมองเห็นแต่ไม่ค่อยเยอะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเยอะแต่ถ้ามองด้วย กล้องจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวรอให้มันตกเยอะๆเดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้จะตกเยอะกว่านี้หรือว่าจะหยุดแค่ตรงนี้นะคะ ต้องดูถ้าเขาตกเยอะๆตอนนี้ดูบ้านหลังคาไปก่อนนะคะว่าจะเป็นสีแดงสีดำนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าหิมะนี่คือจะขาวโพลนเท่ากันหมด <laughs> ทุกสีจะเป็นสีขาวโพลนหมดเลยแล้วก็สวยด้วยจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันตกเยอะๆก่อนนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่มันตกอย่างนี้นะคะ ของปีนี้นะคะปีนี้ที่หาหิมะยากมากปกตินี่ จะตกช่วงนี้เยอะป่านนี้ก็จะโอ้ขาวโพลนไปหมดแล้วแต่ว่าเดือนนี้ จะไปครึ่งเดือนแล้วก็ยังจะไม่เห็นหิมะอีกเลยยังไม่เห็นอีกเลยจ้านะคะเดี๋ยวรอมันขาวเยอะๆจะพาดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ